เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ขอความร่วมมือผู้ชมการแสดงทุกท่าน ปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัด 1. เช็คอิน เช็คเอาท์ เมื่อเข้าและออกพื้นที่จัดแสดงคอนเสิร์ตทุกครั้ง 2. สวมใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า ตลอดเวลาขณะชมการแสดง 3. ไม่รับประทานอาหาร เครื่องดื่ม ขณะชมการแสดง ป้องกันละอองน้ำลายอาจจะกระเด็นออกมา 4. หลีกเลี่ยงการสัมผัสระหว่างบุคคล นั่งชมการแสดงเฉพาะจุดที่จัดบริการไว้เท่านั้น 5. ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เมื่อใช้บริการพื้นที่ส่วนรวมเพื่อสุขอนามัยที่ดี IMPACT เราห่วงใยในสุขภาพและความปลอดภัยของทุกท่าน ขออภัยในความไม่สะดวก ย้ำ การ์ดอย่าตก แล้วเราจะผ่านไปด้วยกัน ขอบคุณค่ะ